เกาะกระแสเศรษฐกิจ
โดยนิสสันนาวาร่าลูกผู้ชายที่แท้จริงต้องแกร่งมาจากข้างใน กด 004 ทุกครั้งที่โทรไปต่างประเทศ บริษัท IRPC จำกัดมหาชน พร้อมก้าวสู่ผู้นำด้านปิโตรเคมี และการกลั่นครบวงจร TOT ให้คุณประชุมออนไลน์สะดวกทุกที่ประหยัดปลอดภัยทุกข้อมูล คลิก www.toteconference.com ลดปวดแบบอยู่หมัดด้วยเวชศาสตร์ฟื้นฟูผสมผสาน โรงพยาบาลปิยเวช 02 625 6555
ช่วงนี้ไปคุยกับคุณอเนกพรโพธิทัตนะคะ วิทยากรพิเศษจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะมาคุยกันถึงเรื่องเคล็ดไม่ลับลงทุนอย่างไรให้ได้100 ล้านนะคะ สวัสดีค่ะคุณอเนกพร
สวัสดีครับคุณสรินาครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีนักลงทุนโทรมาถามก่อนคุณอเนกพรจะเข้าเลยบอกว่าได้ยินแว่วๆว่าจะมีอะไรทำให้ได้100 ล้านก็สงสัยว่าจะทำอย่างไรนะคะ ทีนี้จะมีงานสัมมนาด้วยใช่ไหมคะที่จะเป็นหัวข้อเดียวกันนี้เลยนะคะ คุยกันก่อนว่าทำอย่างไรให้ได้100
ครับ
ล้านเนี่ยทำยังไงบ้าง
อ๋อ จริงๆแล้วเนื้อหาที่เราจัดเนี่ยนะครับก็จะต้องการให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถทราบถึงความเสี่ยงจากการที่ ถ้าเราไม่ลงทุนแล้วมันก็มีความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
แล้วเราควรจะบริหารเงินส่วนบุคคลวางแผนการออมระยะยาวอย่างไรให้มีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งเนื้อหาสาระก็จะทำให้ผู้ลงทุนเข้าใจถึง วิธีการออมการลงทุนอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องมีวินัยในการที่จะลงทุนในระยะยาวนะฮะออมเงินเป็นรายเดือนเนี่ยแหละครับแต่ว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยสามารถจะทำให้เรามีบรรลุเป้าหมาย100ล้านหรือกี่ล้านได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้เลยนะครับ
ค่ะ ทีนี้มีหลักการพอจะเปิดเผยได้ในตอนนี้ไหมคะ มันควรจะมีหลักการอะไรจะเดินทางไปถึงตรงนั้นได้บ้างอะค่ะ
หลักการโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่าสัดส่วนการออมการลงทุนเราจะเป็นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แล้วเป้าหมายที่เราจะตั้งเป้าตรงนั้นคืออะไรนะครับ มีการ ทำสมุดรายรับรายจ่ายส่วนบุคคลนะฮะของเราบางคนยังไม่เคยทำรายรับรายจ่ายเลยเราใช้เงินทุกวัน
บันทึกรับจ่าย ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นตัวช่วยให้เรารู้ก่อนว่าเราในแต่ละวันเราควรจะใช้จ่ายเท่าไหร่เหลือออมเหลือเก็บเหลือออมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วางแผนจากตรงนั้นครับ
ค่ะ เห็นว่าจะมีการ ไล่ไปตั้งแต่เรื่องของการทำบันทึกรับจ่ายเลย มีการสอนไปตั้งแต่ตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเราจะสอนให้ทำ บันทึกรายรับรายจ่ายของส่วนบุคคลของแต่ละท่านเลยครับอันนี้จะดีนะฮะจะช่วยให้ทุกคนเริ่มเก็บข้อมูลตรงนี้ซึ่งทุกคน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำนะครับ
ค่ะ สัดส่วนการออมเงินการลงทุนที่ถูกต้องเนี่ย ควรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้คะ
จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับเป้าหมายมากกว่านะครับว่าจะ ต้องการเงินนั้นเพื่อเกษียณหรือเพื่อการศึกษาของบุตรหรืออย่างอื่นนะครับแต่ว่าที่แนะนำโดยทั่วไปเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 10% ถึง 20% ขึ้นอยู่กับกำลังของเราว่าเราจะต้องจ่ายมากหรือน้อยครับ
ค่ะเราก็เคยคุยกับคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์จากบลจ.กรุงศรีเองนะเรื่องของลงทุนให้ได้100 ล้านเนี่ยก็พูดกันถึงเรื่องของการลงทุนต่อเนื่องด้วยลงทุนในระยะยาวต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในกองทุนอะไรก็แล้วแต่ในส่วนที่ถนนที่ไป100 ล้านของคุณอเนกพรนี่ คล้ายหรือต่างยังไงกับของคุณประภาสคะ
เรียนอย่างนี้ครับจริงๆแล้วของผมเนี่ย เหมือนกับคุณประภาสเลยของเราที่เดียวกันนะฮะ
ค่ะ
เรามาจากบลจ.กรุงศรีนะครับเพียงแต่ว่าคนที่จะเป็นวิทยากร
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือคุณประภาสแต่ในแง่ของผมเนี่ยผมสามารถที่จะนำสิ่งที่คุณประภาสเนี่ยได้จัดรายการนี้กับ นักลงทุนไปเป็นหลายพันรายแล้ว 5-6 พันรายแล้วมั้งครับ
ค่ะ
เพื่อให้เป็นการ เริ่มต้นจุดประกายนะฮะให้เข้ามาฟัง ซึ่งอันนี้เราจะจัดแบบ short course ประมาณสัก2 ชั่วโมง
ค่ะ
ให้เริ่ม
เป็นสั้นๆก่อน
มองเห็นภาพรวม สั้นๆเสร็จแล้วถ้าท่านใดสนใจก็มาสมัครฟังคุณประภาสจาก
อ๋อเหมือนเป็น
เต็มรูปแบบอีกที
เริ่มต้น intro ให้ก่อนก่อนจะเข้าสู่คอร์สใหญ่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
ค่ะ ทีนี้หลายคนก็ถามตัวเองนะบางท่านก็เป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานเงินเดือนก็อาจจะไม่ได้มากได้มาเนี่ยแล้วพอพูดถึงตัวเลข100 ล้านเนี่ยมันช่างดูเยอะซะเหลือเกินมนุษย์เงินเดือนทั่วๆไปหรือว่าน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยนะคะสามารถที่จะเดินทางไปถึง100 ล้านได้ไหมคะ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ทุกท่านมีโอกาสที่จะไปถึงตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราเพิ่งเริ่มลงทุนตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะครับแล้วเราก็เริ่มลงทุนอย่างถูกต้องนะครับมีการจัดทรัพย์สินการลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้นะครับหรือสินทรัพย์อื่นเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่เรายังหนุ่มแน่นเนี่ยหรือวันที่เรายังมีกำลังทำงานอย่างดียิ่งเนี่ย ไปและสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเห็นพลังของเงินที่เราสะสมนะครับแล้วก็จะงอกเงยจากการบริหารด้วยเพราะว่าถ้าเราไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่ค่อยเสี่ยงมากผลตอบแทนก็อาจจะน้อยเกินไปถ้าเราเสี่ยงมากเกินไปก็อาจจะเสียหายได้งั้นเราตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็อยู่ที่วัยด้วยถ้าวัยยังน้อยอยู่เนี่ยดีที่สุดเลยครับ นะครับ
ยิ่งหมายถึงว่าน้อยอายุน้อยเนี่ยควรจะเริ่มเร็วแล้วก็ลงทุนที่มีความเสี่ยงมากอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ก็มากขึ้นกว่าปกตินิดนึงนะครับเพื่อจะให้ไปบรรลุเป้าหมายตรงนั้นได้เร็วขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเขารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ด้วยนะครับ
ค่ะ คนที่จะไปในงานนี้ควรจะเตรียมตัวยังไงไปบ้างคะ
โอ้ก็คงไม่ต้องไปนั่งคุยกันดีกว่าฮะถือว่าเราไปเริ่มต้น
ไม่ต้องเตรียมทรัพย์สินหมายถึงว่าดูทรัพย์สินไปก่อนจะต้องไปทำเทสอะไรมีไหมคะอย่างนั้น
อ๋อถ้า คืออันนี้ไม่มีนะฮะเรายังไม่ได้ทำเทสอะไรตรงนั้นเนี่ยถ้าเรียนตรงๆมาเข้าในรายการที่เราจัดประจำโดยคุณภาพเนี่ยจะอันนั้นอาจจะต้องเตรียมมานะครับจะทำเข้าโปรแกรม running ไอตัวงบออกมาชัดเจนอันนี้แค่ intro แล้วการ intro เนี่ยก็คือให้เห็นว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอะไรหลักสูตรนี้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจ ก็มาฟังกับเราได้อีกทีหนึ่ง ในรูปแบบเต็มๆนะครับอันนั้นค่อยเตรียมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ตอนนี้พูดถึงแล้วใกล้สิ้นปีแล้วนะคะแนวทางที่เราใช้ประหยัดภาษีด้วยการลงทุน LTF RMF เนี่ยก็เป็นหรือถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆทีนี้มีคำถามว่าวิธีการเลือกให้เหมาะกับตัวเองแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดของแต่ละบุคคลเนี่ยควรจะคำนึงถึงอะไรบ้างคะ
โดยหลักแล้วเนี่ยอยากให้แนะนำลงทุนทั้งสองแบบก่อนทั้ง LTF และ RMF นะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์ที่แตกต่างกันโดยเฉพาะ RMF เนี่ยจริงๆคือเป้าหมายคือเพื่อการเกษียณของเรานะมันจะช่วยออมเงินระยะยาวนะครับ
ค่ะ
อย่าง LTF เนี่ยอาจจะบางคนมองว่ามันอาจจะสั้น
คุณอเนกพรคะขออภัยค่ะช่วยพูดดังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะพอดีเสียงเบา
LTF เนี่ยอาจจะสั้นนะครับแต่ว่า LTF เนี่ย จริงๆแล้วทำให้เราลงทุนในส่วนที่เป็นหุ้นได้เยอะนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะช่วยให้เพิ่มพูนผลตอบแทนได้ดีกว่านะครับ RMF นี่จะเป็นเรื่องของการออมระยะยาว นะครับแล้วมีรูปแบบการลงให้เยอะแยะเลยครับไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ตราสารทุนต่างประเทศนะเราสามารถจัดสัดส่วนการลงทุนได้หมดฉะนั้นแนะนำก็คือควรจะลงทั้งสองแบบ เพื่อประโยชน์สูงสุดของเราเอง นะครับและลงแบบประจำรายเดือนดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
คือแบบลงทุกๆเดือนทุกๆเดือนหลายหลายท่านเขาก็ใช้วิธีตัดบัญชีจากธนาคารนะอันนี้จะเป็นการป้องกันเรื่องของอารมณ์หรือบางทีถ้าซื้อเองอาจจะ ดูไปดูมาไม่ได้ซื้ออย่างนั้นเป็นต้นใช่ไหมคะ
เปลี่ยนใจ ถูกต้องครับ
ค่ะการลงแบบประจำนี่มันให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างคะ
มันจะช่วยเฉลี่ยต้นทุนอยู่ตลอดเวลาฮะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนั้นไปเกี่ยวกับหุ้นขาขึ้นหรือขาลงนะครับซึ่งมันจะช่วยถัวเฉลี่ยกับต้นทุนได้
ค่ะ ค่ะแล้ว
ซึ่งการถัวเฉลี่ยต้นทุนเนี่ยจะทำให้เราได้ต้นทุนที่ดีที่สุดตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครทายตลาดหรือทายการลงทุนได้ถูกต้องทุกครั้งถ้าทำได้อย่างนั้นก็คงจะ เลือกแบบนั้นดีกว่าแต่ถ้าเราทายไม่เก่งเนี่ยทำแบบเฉลี่ยเนี่ยดีที่สุดครับ
อืมทำไมถึงยกตัวเลข100 ล้านมาคะ
อ๋อ จริงๆก็คือเหมือนกับ ตอนนี้อันนี้ก็คือตัวเลขที่เราคิดขึ้นมานะฮะโดยที่ไม่ได้
ว่าน่าจะได้ใช่ไหมคะ
ว่ามันเป็นไปได้แล้วมันก็ใกล้ตัวหน่อยคือ10 ล้านเดี๋ยวนี้ก็อาจจะน้อยไปให้เรียนตรงๆใช่ไหมครับแล้วเมื่อหมดหลักสิบก็เป็นหลักร้อย
ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ยังมีโอกาสนะครับ
ค่ะ
แต่จริงจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะถ้าฟังจากคุณประภาสนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิธีการละเพราะตรงนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นระดับเศรษฐีมาเศรษฐีที่เขาเริ่มจะมองเป็นหลักพันหลักหมื่นแล้วเขาคงไม่มองที่หลักร้อยนะครับ
ทวีขึ้นไป ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น
ซึ่งเขาก็เป็นวิธีการบริหาร
ค่ะ ใครที่สนใจอยากจะไปฟังคุณอเนกนะคะก็ขอเรียนเชิญได้สำรองที่นั่งล่วงหน้าได้ฟรีนะคะที่ 0892288766 นะคะหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเว็บไซต์ Life Center Thailand นะคะคุณอเนกพูดคนเดียวหรือว่ามีท่านอื่นด้วยคะ
เอาผมพูดท่านเดียวครับ
วันเสาร์ 24 นี้นะคะ
วันเสาร์ 24 บ่าย 2ถึง 4 โมงที่อาคารคิวเฮาส์ลุมพินีเป็นตึกที่เป็น สำนักงานของ Land and House Bank ครับ
Land and House ค่ะค่ะก็ไปกันได้นะคะแล้วก็สำรองที่นั่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ
อยากจะฝากอะไรสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจงานนี้หน่อยไหมคะ
ก็เรียนเชิญทุกท่านที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนส่วนบุคคลนะครับแล้วก็รู้จักที่จะเริ่มออมเงินนะครับแล้วก็มองถึงการลงทุนที่นอกเหนือจากการฝากเงินนะครับเราก็เป็นทางออกทางหนึ่งที่จะให้ท่านได้ ใช้ในการเอาไปใช้เป็นประโยชน์ของตัวเองนะครับที่จะลงทุนของตัวเองในอนาคตนะครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณอเนกคะวันนี้ที่ได้มาพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวยังไงคงจะได้ติดตามหลังงานสัมมนาต่อว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
เท่านี้ครับ สวัสดีครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอเนกพรโพธิทัศน์นะคะเป็นวิทยากรพิเศษจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะก็สำรองที่นั่งกันได้สำหรับใครก็ตามที่สนใจอยากจะไปฟังสัมมนาหมายเลข 0892288766 ค่ะลากันไปก่อนในตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เกาะกระแสเศรษฐกิจ
โดยนิสสันนาวาร่าลูกผู้ชายที่แท้จริงต้องแกร่งมาจากข้างใน 004 จาก DTAC โทรไปพม่าด้วยคุณภาพเสียงคมชัดในราคาที่ถูกที่สุดเพียงนาทีละ 10 บาท บริษัท IRPC จำกัดมหาชนพร้อมก้าวสู่ผู้นำด้านปิโตรเคมีและการกลั่นครบวงจร TOT ให้คุณประชุมออนไลน์สะดวกทุกที่ประหยัดปลอดภัยทุกข้อมูล คลิก www.toteconference.com ลดปวดแบบอยู่หมัดด้วยเวชศาสตร์ฟื้นฟูผสมผสานโรงพยาบาลปิยเวช 02 625 6555